อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ค่ะ วันนี้คุณครูได้มาพบกับเด็กๆอีกหนึ่งวันนะคะ วันนี้คุณครูมีดุอามาฝากเด็กๆนะคะ คือดุอาเมื่อผู้อื่นเลี้ยงอาหารนะคะ เด็กๆฟังคุณครูก่อนนะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟัง ครั้งหนึ่งนะคะ 1 2 3 อัลลอฮุมมะบาริกละฮุม
อัลลอฮุมมะบาริกละฮุม
ฟีมารอซักตะฮุม
ฟีมารอซักตะฮุม
วักฟิรละฮุม
วักฟิรละฮุม
วัรฮัมฮุม
วัรฮัมฮุม
อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ 1 2 3 อัลลอฮุมมะบาริกละฮุม
อัลลอฮุมมะบาริกละฮุม
ฟีมารอซักตะฮุม
ฟีมารอซักตะฮุม
วักฟิรละฮุม
วักฟิรละฮุม
วัรฮัมฮุม
วัรฮัมฮุม
โอ้มาชาอัลลอฮ์เลยค่ะเด็กๆ คุณครูฝากเด็กๆให้ท่องดุอาบทนี้ด้วยนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์